ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Rank แอล แอล Rank Emerald ซึ่งดาร์ฟตัวตอนนี้ค่อนข้างตึงนิดนึง หรือเปล่า ไอ้น้องเดี๋ยวเจอลิงพี่
I will be the best.
ขอฟาร์มก่อนได้เปล่าตรงนั้นน่ะ เป็นมีเรื่องอะไรกัน อ้าว เป็นเรื่อง เฮ้ย มาไงจิน เอ้า แฟดเลย อย่างนี้ต้องตาม โอ้ย จาวานนะ อะไรอะ กล้าเปล่า ไหวหรือเปล่า มันเหรอ กูนี่แหละเนี่ย ไม่ไหว
What's up, Slappers?
All situations.
จากบวกก็จัดให้เลย อือหือ พร้อมบวกเสมอ เฮ้ย ตั้งหลัก ตั้งหลักครับ เฮ้ย โอ้โห วิเซตร้อน อือหือ กาเลน มันคิดว่าจะรอด
What is the five fingers say to the face? What? Slap!
<laughs> ดูเหมือนว่าป่าเขากำลังเปิดมังกรอยู่ครับตอนนี้ เอาจิน <laughs> อะไรอะ แปลกๆนะ ทุบเข้าให้ไง ไม้บ้อง ฟาดที่สลบอะ ไม้เท้าเกย์ มาแกล้งสักรอบ กาเลน ต้องย้ำแบบนี้ ทุบก็ให้ไง <laughs> กาเลนร้องอะ โดนบ่อยจัด วิมาสักรอบครับ กาเลนอีกสักรอบ แถมแถมหน่อย จัดไปจังหวะนี้ เอาเอา ทุบก็ให้ ทุบไง ไปไหนอะ ทุบ ทุบแล้วก็ปั่นไง ทุบแล้วก็ปั่นเบเบดเฮ้ย เฮ้ย สมัย โอ้โห เหมือนว่าเลนกลางจะโดนได้อยู่ครับ แบบนี้ฟิต <laughs> Not even close baby อุ้ยเลนล่างใจเย็นฟาร์มอยู่แป๊บนึงโอ้โหต้องรีบไปอีกแล้ว แล้วพาก้อนหินมาด้วย มา ปั่นปลา เป็นเครื่องปั่น เหมือนปั่นน้ำมาตอนนี้ อุ้ย คอมโบคำจอยคอมโบคำจอย คอมโบคำจอย แจ๋วครับแจ๋วจังหวะนี้ ปักวอร์ดไว้ครับเผื่อมีวอร์ด
Hello there.
เอา เอาชมบรรยากาศนะแบบนี้ชมบรรยากาศเขาให้ มาดิ แล้วลิงทุบไง แล้วจาวานจะสู้กับลิงไง ทุบเขาให้ บันเทิงอะบันเทิงไง ชมบรรยากาศปลาตัวเบลเลอร์เลย หลบได้น้อง
What the dog doing?
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมันจู้กันใหญ่ เอาแล้วเลนบนผมไปอีกแล้ว แจ๋วเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ได้บ้าน ลองนะจิน <laughs> ลอง บอทเลน โดน เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องมาเคลียร์เลนบนกันครับ เออเซตฝากตังค์ไว้เยอะไปหน่อย เซตฝากตังค์ไว้เยอะไปหน่อยเลนบนผมต้องมาเคลียร์ก่อนครับเดี๋ยวเบิกไม่ได้เดี๋ยวเขาบิดหนีหมด เดี๋ยวการเล่นบิดหนีครับมันแวนอยู่ในตัวนี้ ตัวแปลกๆอะไรไม่รู้โคตรแรงอ่ะ มาดิขัดเข้าอ่ะ มาทวงตังค์แล้วไอ้น้อง พี่มาทวงตังค์คืนแล้ว แต่ขอก่อนนั้นขอทีมมาช่วยก่อน อุ้ย เป็นไปตามแผนครับ เอ้ายอมอะไรเนี่ยไม่ ตรงนี้ลิงขออนุญาตเบิกตังก่อนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับคลิปนี้มีสปอนเซอร์จาก Elasticshop ร้านเติมเกมราคาถูกเป็นมิตรต่อเงินในกระเป๋าตังค์คุณมีทั้ง lolpc วาย สามารถติดต่อได้ทางเพจ Elasticshop และ ไลน์ แอด Elasticshop โอ้ยเลือดโลด้วย ปั่นก็ให้ไง แบบน้ำปั่นอะผลไม้ปั่น ปั่นมาปั่นกลับ <laughs> ไอ้น้อง ยี่สิบเอ็ดนาทีครับเปิดบารอน ผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่ บารอนยี่สิบนาทีนี่อย่างเร็วอะ ทีมเป็นงานจัดอะปกตินี่สามสิบนาทีกว่าจะได้ เฮ้ยทำไรจาวานแปลกๆนะ เอาศึกแย่งมังกรว่ะจังหวะนี้ โคตรเดือด บาลอนเสร็จมังกรต่อเลยจังหวะนี้ มาดิไอ้มุมนี้มุมอร่อย ปั่นก็ให้อืมเครื่องปั่นผลไม้บด โอ้โหละเอียด ปั่นทีละเอียดครับทีมนู้นแห้ง ฝากรีป่าด้วยนะงอแงตอนมังกรตัวแรกแล้วก็โยนละอะไรวะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องดักรอรีไฟครับ รอรีไฟ รอเซตเดินมา อีกสักรอบจัดไป มาดิจินจินเดินหนีเลย ลึกไปหน่อย ตัวนี้ก่อน <laughs> อยู่หน้า ร้องเลย โอ้ยการเล่น โอ้โหเดือด เดือด ปั้นมัน ทำเซียนไง ทำเซียน <laughs> ไม่โดน หลบได้ไง ไอฟีตัวนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ตีบ้านไปก่อน ตีบ้านครับ เฮ้ยมันดีเดือด เดือดไง สับสับแล้วก็ปั่น ครบรสครับ อาหารจานนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเชฟ เฮ้ยการเล่นดันการเล่นบนผมยับ เอ้า เดี๋ยวนะ วาร์ปกลับอาจจะไม่คุ้มครับตอนนี้ อาจจะไม่คุ้ม ต้องดันส่วน ต้องแลกวัดดวงเอาครับ ห้ามกลับ ถ้ากลับก็คือ เราจะเสียจังหวะดันครับ เพราะฉะนั้นเราจะดันต่อไป แล้วก็ลากเพื่อนมาดันด้วย เอาละครับศึก วัดเชิง เอาจริงกันเลยแล้วกันตอนนี้เดือด ขอเดียวเดือดอุ้ย แฟด ถ้าจินไม่แฟดนะ เกิดบอ แล้วการเล่นยังไม่กลับ ดึงเชิงอยู่นานจัด เราเปิดตรงนี้ก่อนเลย มาครับแพ้ แพ้ตรงนี้ก็คือแพ้แพ้ข้างบนเพราะข้างบนสู้ไม่ได้ อุ้ยแต่ชนะไง ชนะไง เอามาแล้วครับจังหวะนี้ ผลทางการกล้าได้กล้าเสีย ทำให้เราดันถึงมาจุดนี้ ด้วยเวลาอันสั้น เฮ้ยมาดิกาเลน เจ้าผมมันเจ้าผมมันรู้ว่าผมแบบแบกอยู่ไง เฮ้ยมาดิ เฮ้ยมาดิกาเลนรถปั่นไป <laughs> เรียบร้อยแบบนี้ก็ end game จี จี ครับ จังหวะนี้ ไอ้น้อง เจอลิงแบกเข้าไป ใครก็ไม่สามารถต้านทานพลังนี้ได้
Slap like.